กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นขยะลอยน้ำ ฝันเห็นซากสัตว์ หรือเศษปฏิกูลลอยน้ำ ถ้าหากว่าคุณเห็นขยะ ซากสัตว์ หรือเศษสิ่งปฏิกูลลอยมาตามน้ำ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า ท่านกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และจะได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ยิ่งมีเศษขยะหรือเศษซากสัตว์มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งหมดทุกข์หมดโศกเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นแล้วการฝันเห็นซากสัตว์ ขยะ หรือเศษสิ่งปฏิกูลลอยมาตามน้ำ จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นเศษขยะลอยน้ำมาในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าคุณฝันเห็นขยะลอยน้ำมาในวันเสาร์ ผลของความฝันนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นขยะ เศษสวะ หรือเศษสิ่งปฏิกูล ซากสัตว์ลอยมาตามน้ำ ได้แก่ 04 06 19 104 109 และ 916 ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ